ดีค่ะอยู่กับสมรชาแนล ตอนนี้คุณป้าก็มาแล้วคุณซันนี่ก็
มาทั้งพีเอ็ม
นี่นะคะ ป้ามาแล้วนะคะ
ไหนล่ะเจ้า
ใครตัด
ป้าอยู่นี่ นี่นี่ค่ะ
แม่
แม่เพิ่นจะถ่ายรูปกับคุณป้า
ให้คุณแม่นั่งก่อนค่ะ ให้แกนั่งก่อน
เพราะว่าแม่
กระเป๋าใคร
เขายาซี
แม่มานั่งเลย
แต่บอกว่าแม่ลำสวยอดใจไม่ไหวออกมาดู
แม่หันหลังให้องค์ปู่ถ่ายรูปจะได้สวย
เดี๋ยวนะ
นี่แม่นั่ง
ถ่ายรูปสองคนก่อนได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไม่ไม่
แม่แข็งแรง
แข็งแรงมากเลยคือทำไมทำไมถึงบอกว่าแกแข็งแรงมากเลย เวลาแกย่อเข่าตอน
เออ
คือป้านี่ยัง
ยังย่อ
นี่เลย
ยังย่อไม่ไหวเลยใช่ไหม
แกก็แม่ไม่ย่อเข่าได้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ตอนนี้จะไปถ่ายกับพญานาคองค์ปู่องค์ปู่วันนี้มาขอองค์ปู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายสองคน
ไปไปไป
แข็งแรงมากแปดสิขนาดเราย่อเรายังจะล้มเลยไหมแม่ยอดมาก
ที่ล้มเนี่ยบอสไม่ได้ติดอะไรติดตรงเนี้ย ติดพุง
โอ้ยซ้ำเติมครับยาสมอง
ก็บอสติดพุงเฉยๆไม่ได้ติดอะไร
ไหนครับ
ขอถ่ายสองคนกับป้าก่อน
ครับครับครับ
ถ่ายสองคน
เอากล้องไหนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เขาค่อยเข้าไปทีหลัง
ค่ะค่ะ
ลิเวอร์พูลนะครับผมครับผมซาร่ากดไปสอง
นี่แฟนแฟนบอลนี่
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้สวย
โอ้โหสวยมากเลยครับเห็นองค์ปู่ด้วย
เอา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 กล่องอยู่ใส่ละ
มินิเอ้ยนี่ mini heart
mini heart mini heart
mini heart mini heart
เอาไปให้ป้าหน่อย
mini heart mini heart
ทันสมัยมาก
mini heart
วัยรุ่นวัยรุ่น
เออวัยรุ่น
แม่งวัยรุ่น
น่ารัก
มีความสุขนะสินะคุณคุณแม่นะครับไปเจอคุณป้าครับคุณแม่บอกว่านอนหลับแล้วคืนนี้นะครับเนาะ
ไม่หาย
ตื่นเต้นได้เจอป้าเอาคุณพี่ไปครับครับเชิญครับ มาลุงมาลุง
เอาลุงมา
ลุงมาครับลุง
เรื่องเรื่องค่ะ เอ้า
เออถ่ายสิครอบครัวสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายใหม่
พาแม่พาแม่ขึ้นไปลอดข้างบน
ใช่ค่ะค่ะค่ะ
เดินคล่อง
แปดสิบ
ถ่ายสามคนก่อน
อ่าตามบนก่อนเอามาเดี๋ยว
แม่ตรงกลางเอาแม่ตรงกลาง
เออแม่ตรงกลางโอเคโอเค
โอเค
เนี่ยอ่ะเอาถือถือมือสิไม่ได้
ครับ
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหายครับโอเคครับ
ครับ
แม่ยิ้ม
พาแม่ขึ้นข้างบน
ครับป้าลุงพาแม่เดินชมรอดอีกแล้วตอนเช้าครับ
ยังไม่ได้ถ่าย
เออยังไม่ได้ถ่าย
ไม่ถ่ายเลยเออไม่ถ่ายเลย
เออแม่ด้วยครับแม่ด้วย
แม่เข้าถ่ายไหมแม่
แม่เข้าได้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเฮ้ยพี่ครับ
สวยครับ
โอ้สวย แม่รอบหน้ามาเอารางวัลที่หนึ่งมาเด้อแม่แม่
อย่ามองกล้องข้างบนนะครับ
โอ้โหสุดยอดนะครับผมบรรยากาศ
ครับ
ครับครับครับ
ครับไป
ยังไม่แข็งแรง
แข็งแรงครับ
เดินคล่องด้วย
นี่นี่ครับนี่ครับไปป้า
ตอนนี้ลุงพล.
ลุงพลกับแม่ปะ
ไม่เห็นแกแข็งแรงมาก
ที่วันอาทิตย์ครับ
แกเกิดวันอาทิตย์
อาทิตย์คู่กับวันอะไรพี่พี่
นี่ก็ต้องคู่กับวันจันทร์ครับ
ใช่วันจันทร์ใช่ไหม
วันอาทิตย์จันทร์ทำไมเขาเรียนอย่างนั้นอะ
จับคู่ครับ
เขาไม่ได้เรียน
พี่นาทียังไม่รู้เลย
ถูกวันอังคาร
โอ้ใช่ตรงนี้สวยนะเนี่ยพระอาทิตย์นี่เห็น
มุมนี้สวยครับให้เขาถ่ายมุมเนี้ยเขาถ่ายมุมเนี้ยกล้องไหมกล้องมาก
ต้องมาครับ
ต้องถ่ายแม่เลยนะมุมนี้เนี่ย
มุมนี้ค่ะแม่ภาพ
นี่มุมนี้สวยแม่นี่
เออมาแล้วให้แม่ยังไงอะ
แม่ยืนตรงกลาง
แม่ก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ไปแล้วใครรับ
แม่อย่าหล่นแม่ยืนตรงนี้
อ๋ออยู่กับคุณลุง
ไม่ระหว่างหนู
แม่หล่นลงไปแล้วใคร
ไม่หล่นไม่หล่น
ดีมากเลยนะครับ
แข็งแรงมาก
ขอขอกล้องคุณแม่หน่อย
นั่นไง
พี่ครับ ขอขอขอกล้องคุณคุณยายหน่อยครับ
เดินขึ้นมาเลยครับ
นี่ครับมุมนี้สวย
มุมนี้จะสวย
นี่มาคุณแม่ใช่ไหมคะ
แม่ยิ้มยิ้ม
ใช่ใช่
ต้องเรียกคุณแม่ดิ
หนึ่งสอง
สวยมากสวยครับสวย
คุณแม่ลำเสร็จก็มายืนถ่ายรูปต่อนะคะ
ไม่สวยห้ามถ่ายนะลูก
ครับสวยครับ
สวยกว่าเราเลย
เอามาอีกแล้ว
สวย
ขยับแว่นขยับ
โอ้สวยมาก
แสงได้ด้วยเนาะ
โอเคครับ
เป๊ะเลยครับ
แม่เขา
แล้วพาแม่ไปไปโลดเอาวันนี้ไปเอารางวัลที่หนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็จะเอาเงินมา
สามตัวสามตัวท้าย
โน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 เอาทั้งเจ็ดหกเจ็ด
ไม่สามตัวท้ายบอกบอกลูกด้วยนะครับ จะได้
อ๋อยังไม่รู้เลย
จะได้ อืม
ไม่ไปถึงก็ไปจับเอาอย่างนั้นแหละ ถ้ามันถูกมันถูกเองลูก
แม่ยอมรับเลยว่าแข็งแรงแล้วก็เดินคล่องเลยแบบตรงไหนเราตรงไหนต่ำไปไหม
มด
โอ้ย
ได้สบายมาอุ้ยหัวใคร
กี่นาทีไปเดินตรงนั้น
เห็นไหมวันนี้เป็นองค์ปู่ทั้งวันเลย
ทุกวันเลย
ไม่ก็ไม่ที่แรกเรานึกว่าลุงพลเขาจะบอกว่าจะไปไหนรู้ทีห้าบอกเอองั้นเราก็กลับบ้าน
ครับ
ไปบ้านทำบ้านในไอ้
รอดอย่าแกล้ง
เออฝาก
เดี๋ยวอย่าลง
คิดถึงกับอาทิตย์ด้วยนะ
ค่ะ
ชอบแกล้งยาย
ลูกจะปิดเทอมมันก็ไปส่งลูกมันก็เลยไปทำป้าบ้านเขา
อ๋อใจเอ็ม
ครับผม
อ๋อแหมเพิ่งเห็นนะเนี่ย
อันนี้จ่าเอ็มไม่ใช่จ่าอาร์ตนะครับจ่าจ่าอาร์ต
ไม่ ไม่ไม่
นั่นเรื่อง
เห็นแล้วแต่อาร์ต
เนี่ยสงสารแต่
เออสงสารแต่อาร์ตแม่ดูตลอด ไม่รู้ใครทำอะไรอ่ะ มีแต่ลุงพลเอาเข้าห้องน้ำอ่ะแม่ไม่ได้ค่ะไม่ได้ดู ดูหมดอ่ะทุกคนอ่ะ
พี่ทีบอกถ้าถ่ายได้ตาม
สองล้านกว่าแล้วครับแม่
โดนแล้วกูโดนแล้วจ้าทีนี้อดขอโทษครับขอโทษ
โอ้เดี๋ยวค่ะแม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนที่เหลียวเห็นบ่ได้แนมเบิ่งเด้อนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเออถ่ายตรงนี้เนี่ยแม่ยังไม่ได้ถ่ายตรงนี้
ครับได้มา
เห็นชัดดีรูปอ่ะ
เพราะว่าถ้าแสงมันจะไม่ย้อนแสงเขาหันหน้าไปทางนี้
เก็บมาแล้ว
แม่นึกว่ากลับบ้านแล้วลูก นึกว่าทิ้งแม่ไว้กับลุงพลแล้ว
ให้พี่เขา
คลิปนี้ไปหาเพื่อนแม่ทั่วโลกนะ
ครับสาธุครับ
ทั่วโลกแล้วลูกเนาะนี่สั่งซื้อผ้าก็ทุกชุดเลยที่มีสีแต่เอาไปเก็บไว้เผื่อมาเผื่ออะไรเขาบอกแม่เอาไปทำไม
อันนี้แม่แม่ซื้อใช่ไหมเนี่ย
ซื้อหมดเลย ซื้อทุกชุดอ่ะนี่สั่งเขาอีก สั่งสีน้ำเงินอีกอะไรเนี่ยสั่งทุกอย่างเลยที่ที่ที่เขา
ต่อไปแม่ก็คงจะได้มาลำบ่อยเพราะว่ามีชุด
เอามาแล้ว
ชุดแล้ว
ติดงานอยู่ ติดงานอยู่
ตื่นสายครับอย่าบอกว่าตื่นอย่าบอกว่าติดงานตื่นสาย
ไม่เข้าลง
ไม่สาย
เหรอครับ
เห็นไลฟ์ตั้งแต่เช้าอยู่
เลยแต่เช้าอยู่
โอ้ถ้าไม่มานี่นะ
ไปไหนทางนี้เปล่า
หายกันละ
รถแม่จอดอยู่นู่นจะขึ้นรถตรงไหนเอ่ย
จะไปส่งขึ้นรถใช่ไหมลูก โอ้จะไล่กลับแล้วเหรอ
ไม่ครับ ไม่น่าถามหารถเลยอานั่งเก้าอี้ครับ
ให้นั่งก่อน
ครับอยู่อยู่กับป้าก่อนนะครับ ผมจะได้เดินทาง
ลุงจะไปธุระให้ลุงไปก่อน
ครับ
ป้าอยู่ใช่ไหม
ครับ
ป้าก็จะไป
ป้ากันจะไป
ป้าแตนน่ะ
ไม่ตามนะเขามาบอกไอ้ที่หาเหวแล้ว
ยืนตรงตรงเอามายืนตั้งแม่สิเรื่องอะไรยืนตรงนู้นอ๋อแล้วก็ถ่ายรูปแล้วจะไปไหนก็ไป
หาเรื่องนั้นไม่ไหนก็ไป
เอาเอาเก้าอี้มานั่งลูกแล้วเขาจะไปไหนก็ไป
เดี๋ยว
ไปเถอะนะแม่ไปไปเที่ยวตามใจของเจ้า
เพลงเพลงนี้
ขอบคุณนะคะอยู่กับแม่